ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin สตาร์ลอร์ดนะครับผม เพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลย เลยจะมารีวิว skin ให้ดู ตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเค วันนี้ผมก็เข้าเล่นเป็นเกมแรกเลยนะ โอ้โห map เปลี่ยนใหม่สวยมาก เปลี่ยนนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ยิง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  สตาร์ลอร์ดนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมเห็นหลายๆคนหยิบมาใช้ในการไต่ rank บ่อยมากนะครับผม เพราะว่าตัวมันสามารถ เคลียร์ creep แล้วก็ ดันป้อมได้ไวนะครับ มันก็เลยแบบโดนหยิบมา เล่นมากพอสมควร แต่ตอนนี้ ไม่มีใครอยู่เลนล่าง เราก็เคลียร์ creep แบบสบายใจไปเลยสิครับ ฮอกอายเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตของใหม่มา เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมา ใช้ให้ดูนะครับผม เราก็เคลียร์เลนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เคลียร์ creep ให้หมด
Check out my special ability.
แล้วฮอกอายจะวัดกับผมหรือเปล่า มายืนแรกเลยไหม ไม่เอาดีกว่าครับ ผมไม่ไหว ฮอกอายมีแมนทิสฮิลให้เรื่อยๆเลยนะครับ เกมนี้น่าจะเล่นยากอยู่ เอากระโดดไม่ข้าม skin นี้เป็น skin ที่ผมชอบมากนะครับ แต่ตอนที่มันเข้ามาแรกๆผมไม่ได้เติมไว้นะครับ แล้วแมนทิสเกือบแตกครับผม เอาโพลาริสเราก็เหมือนกันนะครับ ถือว่าเจ้าๆกันไป แล้วแมนทิสก็ห้าวเกินนะ เดินครับฝากของขวัญนี้ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนปล่อยให้โพลาริสเขาเคลียร์เลนไปนะครับ แล้วก็วาร์ปมาอย่างรวดเร็ว
Protect Ally turret.
แล้วมาเจอกับเอมม่าครับตอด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  โอ้ stun อะไรครับเนี่ย โอ้ย ไหวไหมเนาะ ไม่น่าไหวเดี๋ยวให้เบสเก็บงานครับ แล้วเบสก็จะโดนเก็บต่อ แล้วฮอกอายกับแมนทิสก็น่าจะไปไล่คิวเบสนะครับ เดี๋ยวผมจะตอดป้อมเขาไปก่อน ulti ไปเลยครับผม โอ้โห เวล5ยิงป้อมแทบไม่เข้า ยิงไปครับ ตอนนี้ฮอกอายอยู่กลางอยู่นะครับผม เราก็ดันป้อมไปยาวๆเลยครับ เขาน่าจะกำลังมานะครับผม นี่ไง หนีครับหนี วิ่ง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  คือฮอกอายยิงแรงมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาปรับสกายชาโดว์มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะลองออกด้วย ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิง เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นแมนทิสเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น สวย ฆ่าพี่ไม่ได้หรอกครับ เอาเบสเก็บเลยครับ เบสเก็บงาน ฝากของขวัญ หนี เพื่อนได้แค่แมนทิสตัวเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าฝั่งเรายังไม่ตายเลยสักคนนะครับ ดูเหมือนเขายังจะไม่จบกันนะครับ แล้วเบสได้เอมม่ามาแล้ว เข้าเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห เหลือนิดเดียว พิกซี่ เข้าแล้ว เอาเลย เอาเลย ยิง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  โอ้โห ผม โอ้โห คีปยิงตาย โอเค วาร์ปไปเลยครับ เพื่อความไว แต่ก็ไม่ได้ ช่วยเลย เพื่อนเหมือนรีบอะโอ้เอมม่า เอมม่าใจเย็น ยิงครับ ยิงยิงยิง โอ้โห โอ้จะตาย จะตาย อยากได้ฮอกอายจัง อ๋อ สวย แต่ว่าจะสวยกว่านี้ถ้าผมได้คิวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองออกเป็น Sky Shadow ก่อน อยากลองว่ามันจะแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปรับมาใหม่ เราไปเลนกลางเลยเลนล่างแตกแล้ว เราไปช่วยพิกซี่เอากลางก่อน ไม่มีใครมา เดี๋ยวผมอันติดันป้อมเลยละกัน ยิงครับ ยิงยิง น่าจะแตกอยู่นะ สวยครับผม เดี๋ยวไปบนต่อเลยครับ อุ้ย โดนปรับใหม่ เป็นสีแดง สีตรุษจีน และทอ ยิงครับยิงไปเรื่อยๆ แต่ ยิงมันไม่เข้าเลยครับทอมันจะถึกไปไหนก่อน โอ้ ติดักไว้แต่ก็ไม่มีใครมางงมาก แล้วเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางก่อนแล้วก็จะไปต่อด้วยเคลียร์ล่างและดันป้อมเลยนะครับ ทำให้เกมไวที่สุดครับผม
My sword will cleave your soul.
เขาไปออบนกันเยอะเลยนะครับเลนกลางมีแมกนิโต ล่างเดี๋ยวน่าจะแมกนิโตน่าจะมากัน แต่ว่าเราก็ต่อไปก่อน ตีมาแล้วตีไปก่อนนะครับ โอ้แมกนิโตแรงจัด หนีก่อนหนีก่อน บัฟจะเกิดเดี๋ยวรอบัฟก่อนนะครับ โถจะตายนี่ว่ะ โอ้โหให้เพื่อนเก็บเลยแล้วกันเอาบัฟต่อ ยิงครับ ยิงไปเรื่อยๆ ไป เล่นล่างต่อ จะมาทำภารกิจดันป้อม โอเคสกายชาโดว์เรามาแล้วนะครับผม ต่อไปจะออกเป็นของใหม่เลย จรวดเดดพูล เดี๋ยวเรามาดักป่ากันนะครับ เผื่อมีคนมา ไม่รู้ว่า เขาจะตายหรือเรากันแน่ที่จะตาย เดี๋ยว เพื่อนบวกกันแล้วครับผม โอ้โหไม่กล้าเข้า เยอะจัด เดี๋ยวเคลียร์บนก่อนนะครับ ทอมา โดนตอดไปหนึ่งทีนะ แล้วเพื่อนเราไปได้ซื้อตอนไหน โอ้โห เอาเซอร์แบบ ผมไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวให้เซอร์ตีกลางเดี๋ยวผมไปตีล่าง เอาดันให้สุดเลยครับ น่าจะแตกนะมีเบสมาช่วยตี แล้วคือเซอร์ก็โดนเก็บเร็วเกิน ทอมาเย็นขอตีป้อมก่อน โอ้โหป้อมไม่แตก เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนโอ้ทอเจน หามุมวาร์ปก่อนนะครับ โอเคของเราก็ใกล้จะมาแล้ว ใกล้ตรงไหนก่อนอีก800วาร์ปไปเลยครับผมจะได้ ไว เดี๋ยวผมไปตีบนให้มันแตกเลยละกัน ถ้าไม่มีคนมากันนะ ยิงไว้ครับ โอเค ติไปเลยแมกนิโต โอ้แมกนิโตแรงเกิน มาสิมาสิ โอ้โห
An enemy turret has been destroyed.
กดแข็งต่อหน้ายิงเลยโอ้จะตายจะตาย
Spawning now.
เดี๋ยวขอหาจุดวาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ
Enemy turret has been destroyed.
โอเค ของใหม่ของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม บาย ได้มาแล้ว ผมจะออกเป็นแรงเลยนะ เอา damage ให้มันสุดๆไปเลย แต่จะได้ยิงเขาไหมก่อน โดนเขาฆ่าตายก่อนไหมนี่ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ wave ล่างก่อนนะครับ ให้ฝั่งศัตรู เขาเคลียร์ยาวๆเลย ฝั่งนั้นหายไปหลายตัว อยู่กลางสอง โอเค อยู่นี่หมดเลย นี่ครับ โอ้โห โดนชุดเดียวนะนั่น เริ่มแรงแล้วครับผม ยิงครับยิง โอ้แมกนิโต้ก็ถึกเกิน ไอ้บ้าเอ้ยคิดว่าแทง เราลาดคีดเบสมาได้นะ เปิดเกาะเลย เดี๋ยวผมเล่นหน้าป้อมเขาเลยนะ จะได้ตอดป้อมเขาไปด้วย นี่นะครับ โอ้โห แล้วป้อมก็ ยิงผมเนี่ยนะ คนเยอะแยะ ตอดครับ ตอด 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 โอ้โหได้1คิวนะ พลังแห่งการตอด ยิงแล้วครับ แมกนิโต้ หลายรอบแล้ว มันหลายรอบเกินไปครับผม โดนซะบ้าง เดี๋ยววาร์ปไปหาเพื่อนเลยแล้วกัน
My sword will cleave your soul. An enemy turret has been destroyed.
เอาป้อมกลางนะครับ เอาป้อมกลาง
An enemy turret has been destroyed.
น่าจะจบได้แล้วนะครับ
Legendary!
นี่เลย
Ace!
นี่แหละครับ ไม่ได้ทำอะไรแค่กดเรียกผม นี้ก็ สวยชนะ ก็จบแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม